งานช่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า งานช่างคืองานที่ผนวกกันระหว่างสมองกับมือ เพราะฉะนั้นต้องทำเอง พระองค์สนพระราชฤทัยด้านงานช่างและวิศวกรรม ตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ ทรงต่อของเล่นประเภทเรือรบและเครื่องร่อนด้วยพระองค์เอง บางครั้งก็ทรงนำของเล่นเหล่านั้นไปขายให้สมเด็จพระบรมราชชนนีเป็นการสร้างรายได้ นอกจากนี้ยังทรงเคยได้เงินค่าจ้างจากการซ่อมจักรเย็บผ้าให้พระพี่เลี้ยงอีกด้วย แต่ผลงานด้านการช่างของพระองค์ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางคือ การต่อเรือใบ ทรงออกแบบและทรงต่อเรือใบหลายลำหลายประเภท เรือใบของพระองค์ที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ เรือใบมด เรือใบซุปเปอร์มด และเรือใบไมโครมด